ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยค่ะพาไปเที่ยวใกล้ๆกันบ้างช่วงนี้ฝนตกไม่อยากเดินทางไกลนะคะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ ครับ
ที่นี่มีตลาดน้ำที่มีวิถีชีวิตที่ต้องบอกว่าหลายคนห้ามพลาด
ประทับใจนะครับใครที่ไปเที่ยวเนี่ยได้เที่ยวได้ช็อปได้ชิม
ใช่แล้วค่ะ กินช็อปชิมฟรีเพียบ
เฮ้ยไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรี
ไม่ฟรีใช่ไหมที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ
นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราน้องนางกับน้องไอนะคะ ก็พาไปดูเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยวิถีชีวิตบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยสำหรับที่นี่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาเล่นน้ำกัน
ไม่ใช่ น้องพาพี่มาเที่ยวมาช็อปมาชมมาชิมมาแบบจัดเต็มเลยวันนี้
ทุกอย่างในที่นี่ด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของนางเลยที่ได้มาตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ ที่นี่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ตลาดน้ำอโยธยาเป็นตลาดน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ซึ่งหากใครมาเที่ยวที่แห่งนี้ก็จะได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของชาวไทยในสมัยโบราณ เราสองคนเดินเล่นเข้าไปในตลาดก็จะเห็นว่าทั้งหมดจะถูกออกแบบเป็นเรือนไม้ทรงไทย มีสระน้ำอยู่กลางตลาดให้นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือเที่ยวชมรอบตลาดได้ค่ะ แต่หากใครไม่อยากนั่งเรือก็สามารถเดินเที่ยวช้อปปิ้งชิลๆได้รอบๆสระแบบเราสองคนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งสินค้าย้อนยุค สินค้าสมัยใหม่ รวมไปถึงอาหารการกินมากมายให้เลือกสรรได้อย่างเต็มที่ และกิจกรรมไฮไลท์ของตลาดที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือ การชมการแสดงละครประวัติศาสตร์ แบบว่าเล่นกันสมจริงสมจังจนคนดูอินตามกันไปเป็นแถวค่ะ เรียกได้ว่าเล่นจริงเจ็บจริง ฟันกันเปรี้ยงปร้างจนไฟแลบเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรื่องราวของเหล่าวีรชนคนกล้าแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย อย่างเช่นหมู่บ้านบางระจันเป็นต้นค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตที่ตลาดแห่งนี้ก็คงหนีไม่พ้นการป้อนนมปลาคาร์ฟหรือป้อนนมแพะ รวมไปถึงการให้อาหารเจ้าควายน้อย ซึ่งการป้อนหญ้าควายนั้นจะเป็นการทำบุญตามศรัทธาค่ะ โดยรายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ถือเป็นการทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ผู้น่ารักด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่ามาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาที่นี่นะคะครบสุดจริง ๆ เลยค่ะ ได้ทั้งเที่ยวได้ช็อปชมชิมที่สำคัญได้มาทำบุญด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้พี่นางให้อาหารคุณทองใหญ่เลยนะคะ <laughs> สนุกไหม
สนุกค่ะก่อนจากไปนะคะคุณผู้ชมเราก็ยังคงมีทริปดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ
ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าในสมัยก่อนชาวพม่าจะเรียกอยุธยาว่าโยเดีย เป็นเพราะคำว่าอยุธยาหมายถึงเมืองที่ไม่มีทางรบแพ้ แต่ทางพม่ากับไทยนั้นได้ทำสงครามกันบ่อยครั้ง และเพื่อเป็นการแก้เคล็ดชาวพม่าจึงได้เรียกว่ายุทธยาหรือโยเดีย ซึ่งมีความหมายตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ